สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า ฟังเสียงฝนกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าทั้งฝนทั้งลมมาเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ห่างบ๊อบบี้ อ่ะบ๊อบบี้ นั่งลง เนี่ย ฟังเสียง ตกที่บ้านเราเองเลยเนี่ย ตกบ้านใครฝนตกมั่งเพื่อนๆ ตกแรงเด้ อาถ่ายบ๊อบบี้ก่อน อันนี้เด็กบ๊อบบี้ก็ยืนดูมาให้กำลังใจมาม่า นั่งลงลูกนั่งลง จะไปไหนอะครับ จะไปไหนครับไปหาป๊าป๊าเลย แพนไปหากล้องป๊าป๊าไม่ได้หรอก <laughs> นะเพื่อนๆนะ ชีวิตสาวนางก็จะอยู่กับเด็กๆนี่แหละเพื่อนๆไม่ได้ทำอะไรทำอยู่ทำงาน แต่วันนี้วันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์จ้า วันหยุด วันหยุดก็จะได้หยุดงาน อยู่บ้านไปไหนไม่ได้ โอ้ยเซ็งเลย ปกติหยุดบ้านแล้วก็ต้องไปเดินห้าง เดินตลาดอะไรประมาณนี้เนาะ แต่สาวนางไม่ได้ไปหรอกค่ะ เนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย้ <laughs> เข้ากล้องนิดนึง แสดงตัวตนครบแล้วเขาจะว่าแสดงตัวตน ก็มีแต่ภาพเดิมๆ ภาพเก่าๆนะจ๊ะเนาะ นอนฟังเสียงฝน ฝนตก อาหาร อันนี้เด็กๆ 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 เนี่ยไม่เดินตามหม่าม้าทำไมอะลูก เด็กตัวนี้ เด็กตัวนี้ชื่อบ๊อบบี้ครับ เนี่ย ชื่อบ๊อบบี้ครับ นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลง นั่งลง สั่งบ่ค่อยได้เด้พี่น้องเอ้ย เด็กบ๊อบบี้ชอบเข้ากล้องค่ะเพื่อนๆ อันนี้โกโก้ไอตัวนี้โกโก้ อันนี้โกโก้ไปอะ พอแม่ออกมาเขาก็จะเดินตามมาเลยนะเนี่ย แพนกล้องกลับไปกลับมา ไม่เป็นไรหรอก โอ้ย เสียงปลาโลมา เสียงเพลงปลาโลมานี่ก็เข้ามาเสียดังเว้นว่อนเลยนะทุกคนนะ โอเคจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวย่านเพลงเขาพวกนี้ทั้งฝนทั้งลมเด้อจะเดินมาแห้งขนาดเลย ฝนตกฝนลม สุดยอดไหม โอดเอดโอดเอดณขณะนี้เวลา เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ 5 โมง 17 นาฬิกา 10 นาทีนะเพื่อนๆ ฝนตกบ้านค่อยที่ภูเก็ตนะคะ ตกแรง เนาะ ทั้งฝนทั้งลม มืด ยังฟ้ายังมืดอยู่นะเพื่อนๆ มืดอึมครึมเลยนะ อ่ะ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ปิดคลิปให้หน่อยลูก อันนี้ก็ชื่อบ๊อบบี้ นั่งลง อ่ะ นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง บ๊อบ บ๊อบบี้ เซย เออ โอเค โอเค ให้มาม่าถ่ายหน่อยนะ ผมชื่อบ๊อบบี้ครับ เพิ่นว่า เออ เด็กคนนี้เป็นหมาที่เรารับเลี้ยงมานะเพื่อนๆนะ แต่เขาก็อยู่กับเรานานแล้วแหละ เขาชื่อน้องบ๊อบบี้นะคะ บ๊อบบี้เป็นหมาที่น่ารักมาก ขี้เล่นมากเลย เล่นอย่างเดียว กินแล้วก็นอน ไม่มีอะไรมากมายกับชีวิตเขา สบายสบายพี่น้อง <laughs> เห็นปะ เขาชอบออกกล้องนะ เชื่อไหมเพื่อนๆ เขาจะเป็นนายแบบให้แม่ถ่ายเลย แต่ว่าเราก็ต้องจะพูดว่าเขาทำอะไรมั่ง ไม่ทำอะไรเลย ใช่ไหมลูก แต่ว่าชอบถ่ายรูปนี่เห็นไหม เขาจะนอนให้แม่ถ่ายเลย เขาจะไม่ขยับเลย ถ่ายเลยแม่ ถ่ายเลยแม่ <laughs> เห็นไหม โอ้ กินก็เยอะนะเพื่อนๆ ใครจะเอาไปเลี้ยงช่วยสาวนางไหมเนี่ย กินกะหลายพี่น้องเอ้ย โตกะใหญ่กินกะหลาย ฮะ บ๊อบบี้ ผมชื่อบ๊อบบี้ครับ สาวนางเอาเขามาเลี้ยงน่าจะได้ประมาณ 2 ปี เพราะน้องเขาเลี้ยงไม่ไหว สาวนางก็รับมาเลี้ยงต่อนะเพื่อนๆ ตั้งแต่ดั้งเดิมอ่ะ มันไม่ใช่หมาสาวนางเลย หมาของเด็กๆ เนาะ บ๊อบบี้ครับ บ๊อบบี้ ง่วงนอนละสิ เนี่ย บ๊อบบี้กินขนมไหม <laughs> กินขนมไหมลูก เอ้ย เขาหล่อมากนะเพื่อนๆ ดู จับหน่อยนะเนี่ย จับหน่อย จับหน่อย นอนแล้วเพื่อน นอนละ อ่ะ นอน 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 ถ่ายหน่อยจี ขอถ่ายหน่อย เนี่ย ผมชื่อบ๊อบบี้ ผมหล่อมาก อ่ะ นอนลง เอะ ตึ๊บ ตึ๊บ เออ เฮ้ย เนี่ย ก็จะนอนเล่น วันๆไม่ทำอะไรหรอกเพื่อนๆ อยู่แต่กับเด็กๆนี่แหละเนาะ เพื่อนๆ โอเค ไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งดำไว้ด้วยเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนางกับพี่โดโด้ บ๊อบบี้ แล้วก็โกโก้นะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย